สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การทบทวนบุญ บาป และการพัฒนานิสัยก่อนจำวัด
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแก่ธรรมญาติทุกท่านครับ วันนี้พระอาจารย์มาพบกับพวกเราในเรื่องคุณค่าของพระภิกษุกับการทบทวนบุญบาป และการพัฒนานิสัย ถ้าจะถามว่าเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต คนเราเนี่ยนะครับจะเอาอะไรติดตัวไปได้บ้าง ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ยก็คือของคู่โลกนี้ก็อยู่กับโลกนี้ คนสัตว์สิ่งของ เอาติดตัวไปไม่ได้ เอาไปได้แต่บุญและบาป แต่บาปคงไม่มีใครอยากเอาไป เพราะเป็นที่มาของความทุกข์ทั้งหลาย แต่บุญเป็นต้นเหตุของความสุข ก็คงจะอยากเอาบุญกลับไป บุญเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อละชั่วทำดีและก็ทำใจให้ผ่องใส คนทั่วๆไปที่เป็นชาวพุทธนะครับ เรื่องตายแล้วเอาอะไรติดตัวไปได้ยกเว้นบุญเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้พระอาจารย์อยากให้ข้อคิดอีก2เรื่อง คือนอกจากบุญแล้วนิสัยนี่ก็สามารถติดตัวข้ามชาติไปได้ นิสัยคือพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำ ทำบ่อยๆมากเข้าก็กลายเป็นความเคยชิน ถ้าทำแล้วจะสบายใจ ไม่ได้ทำจะรู้สึกว่าขาดอะไรไปอย่าง หรือหงุดหงิดใจ แต่นิสัยเป็นคำกลางๆ มีทั้งนิสัยที่ดีและนิสัยไม่ดี ซึ่งเราคงจะได้ยินได้ฟังในบทอื่นมาแล้วนะครับ เรื่องการฝึกนิสัยใน5ห้องของชีวิต การทบทวนบุญบาปในแต่ละวัน และการพัฒนานิสัย เพื่อให้เราได้ทราบว่านอกจากแต่ละวันที่ผ่านมาเนี่ยเรามีบุญอะไรติดตัวไปบ้างแล้ว เรายังมีนิสัยอะไรดีๆติดตัวไปได้บ้างนะครับ นิสัยนี้ติดตัวข้ามชาติไปได้ มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม มีอุบาสกอยู่5ท่านนั่งฟังธรรมอยู่ พระอานนท์ก็ถวายงานพัดอยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้า อุบาสกคนหนึ่งนั้น เมื่อพระบรมศาสดาแสดงธรรมก็นั่งหลับ คนที่สองเอามือเขย่าต้นไม้ คนที่สามเอานิ้วเขี่ยดินชายดิน คนที่สี่แหงนหน้าดูดวงดาวบนท้องฟ้า แต่คนที่ห้าตั้งใจฟังธรรม ที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา มีอุบาสกคนที่ห้าเท่านั้นที่มีดวงตาเห็นธรรม นอกนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอย่างเต็มที่จากการฟังธรรม หลังจากที่ทั้งห้าท่านกลับไปแล้ว พระอานนท์ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า การแสดงธรรมของพระองค์นั้นไพเราะ ในเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย แต่ธรรมะของพระองค์นั้นไม่สามารถเข้าไปในใจของอุบาสกทั้ง4ท่านได้มีแต่คนที่5เท่านั้นที่ตั้งใจฟังธรรมคือพระอานนท์เนี่ยเห็นพฤติกรรม แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงเห็นที่มาของพฤติกรรมพระองค์ก็ตรัสว่า อุบาสกที่ นั่งหลับ อดีตเคยเกิดเป็นงูมาหลายร้อยชาตินะครับ งูมีธรรมชาติก็คือเมื่อกินนี่อิ่มแล้วนะครับมันง่วงครับ ไปไหนไม่ไหว เพราะว่า อาหารที่อยู่ในท้องมันหนักนะครับ อิ่มแล้วก็นอน นิสัยของความเป็นงู ยังติดมาแม้นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับ ส่วนคนที่สองนั้น ที่เขย่าต้นไม้ในอดีตคงเดาถูกนะครับ เกิดเป็นลิงมาหลายร้อยชาติ ธรรมชาติของลิงนะครับอยู่กับต้นไม้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เขย่าต้นไม้ นิสัยของความเป็นลิงก็ติดมา เมื่อมาเกิดเป็นคนนะครับ ส่วนคนที่สาม นั่งฟังธรรมไปก้าวนิ้วเขี่ยดินไปใช้ดินไปนะครับ พระองค์ก็ตรัสว่าอุบาสกคนที่สามนี้ในอดีตเคยเกิดเป็นไส้เดือนมาหลายร้อยชาติ ไส้เดือนก็ชัยชนไปเรื่อยนะครับเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอัธยาศัยความเป็นไส้เดือนยังติดมาอีกส่วนคนที่สี่ที่แหงนหน้าดูดวงดาวบนท้องฟ้าในอดีตเคยเกิดเป็นหมอดูฤกษ์ยาม ทำนายทายทักโดยอาศัยดวงดาวบนท้องฟ้ามาหลายร้อยชาติครับ นิสัยเดิมๆจากการเป็นหมอดูก็ยังติดมาในชาตินี้ ส่วนคนสุดท้ายที่มีดวงตาเห็นธรรมในอดีต เคยเกิดเป็นพราหมณ์ รักการศึกษา ศึกษาจบไตรเพทนะครับมาหลายร้อยชาติ นิสัยรักการศึกษานี่เองครับที่ทำให้ตั้งใจฟังธรรมจนได้บรรลุธรรม ที่หยิบเรื่องนี้มาเพื่อต้องการให้ทราบว่า นิสัยนี่ติดตัวข้ามชาติไปได้นะครับ นิสัยเมื่อติดตัวข้ามชาติไปแล้วบางทีเรียกว่าจริตก็มีครับเช่นโทสะจริต พุทธจริตปัญญาจริต หลากหลายจริตเลยครับจริตนี่ก็คืออัธยาศัยที่ ตัวเองได้สร้างนิสัยมาข้ามชาติราคะจริตก็มีโมหะจริตก็มีขี้กังวลก็มีอย่างนี้ครับที่เป็นนิสัยติดตัวข้ามชาติมาก็คือสรุปว่านิสัยเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถติดตัวข้ามชาติไปได้นะครับ คราวนี้ เวลามีพระมาบวช ญาติโยมคนไหนที่มีศรัทธา ก็ อยากให้ลูกบวชนานๆ บางทีก็เขียนจดหมายมาถามคุณครูแม่ใหญ่นะครับ ว่า ลูกของดิฉันจะบวชได้นานหรือเปล่า พระอาจารย์ก็ฟังอยู่หลายปีครับจดหมายก็เขียนมาถามคำถามใกล้ๆกันหลายฉบับ ก็ได้ฟังคุณครูแม่ใหญ่ท่านตอบ ก็ปรากฏว่าคำถามเหมือนกันนะครับ แต่คำตอบไม่เหมือนกันครับ บางท่านท่านก็ตอบว่า พระลูกชายของคุณโยมในอดีต มีแต่ผังบวชระยะสั้น ไม่มีผังบวชระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าจะบวชชาตินี้ก็ต้องอดทนให้มากครับบวชระยะยาว เพราะอะไรครับเพราะนิสัยในอดีต มันคุ้นเคยกับเส้นทางนี้มาน้อยครับ เลยต้องอดทนมากนะครับ คำตอบกลุ่มที่2ท่านตอบว่าพระลูกชายของโยม เคยบวชมาในอดีตระยะสั้นบ้างระยะยาวก็เคยบวชมาแล้วนะครับ แต่ว่าระยะยาวเนี่ยผังยังไม่หนาแน่นคือเคยทำได้แล้วแต่ว่า ยังไม่ติดเป็นนิสัย จะบวชชาตินี้ต่ออยู่ได้ก็ให้ บวชวันต่อวันครับ คือวันนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวก็อธิษฐานจิตว่าวันนี้ไม่สึก พอพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาก็พรุ่งนี้ไม่สึกเอาวันต่อวันครับจนมรณภาพไปเลยนะครับ อันนี้คือกลุ่มที่2นะครับส่วนกลุ่มที่3ท่านก็ตอบว่าในอดีต พระลูกชายของโยมเคยบวชมาหลายชาติแล้วผังบวชระยะยาวหนาแน่นบวชระยะยาวมาหลายชาติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นชาตินี้จะบวชอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องยากเพราะเป็นนิสัยเป็นความเคยชินเป็นอัธยาศัยแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่าประมาท เห็นไหมครับ ว่านิสัยเนี่ยติดตัวข้ามชาติไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น นอกจากบุญแล้วเนี่ยเราสามารถเอานิสัยเนี่ยดีๆติดตัวข้ามชาติไปด้วยแต่นิสัยอะไร ที่เราควรติดตัวไป ก็ต้องนิสัยตาม พ่อของเราคือพระบรมครูพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่ท่านจะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านฝึกนิสัยอะไรครับ เราเรียกว่าบารมี ทั้ง10ประการ ตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีแล้วก็อุเบกขาบารมีนะครับ อันนี้คือนิสัยของ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ต้องสั่งสมอบรมให้หนาแน่น เต็มเปี่ยมบริบูรณ์จึงได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ บารมี หมายถึงการสร้างความดีอย่างยิ่งยวดนะครับไม่ใช่ความดีธรรมดาทั่วไป โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันเป็นคำที่สองนะครับ คำแรกคือสร้างความดีอย่างยิ่งยวด คำที่สองคือเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะครับ จนกระทั่งความดีนั้นกลายเป็นนิสัย คือคำที่สามนะครับ แล้วนิสัยดีๆนี้จะเข้าไปกำจัดกิเลส ภายในใจให้ค่อยๆหลุดล่อนไปนะครับ นี่ครับคือความหมายของคำว่าบารมี แต่เนื่องจากบารมีนั้น เป็นเรื่องของคนที่เบื่อการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าคนยังไม่รู้จักเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ยังไม่ เห็นทุกข์โทษภัย ก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องบารมี และเมื่อไม่เข้าใจการสร้างบารมี เวลาเห็นคนอื่นบำเพ็ญบารมี กิเลสในตัวเองก็จะปฏิเสธคัดค้านไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าไม่เข้าใจ อย่างเช่นเรื่องทานวันนี้อยากทำบุญเหลือเกินก็ใส่บาตรชื่นใจ ก็ได้บุญไหมครับ แต่คนที่บำเพ็ญทานบารมีท่านอุปมาเหมือนหม้อที่คว่ำลงคายน้ำออกไม่เหลือเพราะปรารถนา ว่าชาติต่อไปไม่อยากเสียเวลาทำมาหากิน อยากจะมีสมบัติเกิดขึ้นง่ายๆเยอะๆเวลาสร้างบารมีจะได้สะดวก ทำทานจะได้สะดวกเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำทานทีเนี่ยก็ปิดบัญชีทำครับ ปิดบัญชีทำทาน ปิดบัญชีทำทานเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยคนที่เขาไม่คุ้นเคยกับเรื่องการสร้างบารมีเนี่ย พอเห็นคนปิดบัญชีทำทานเนี่ยก็จะ ตามความคิดไม่ทันรับไม่ได้นะครับก็ให้พวกเราทราบว่าการสร้างบารมี เป็นเรื่องของคนที่เบื่อการเวียนว่ายตายเกิดหรือการสร้างนิสัยดีๆติดตัวข้ามชาตินั้น เป็นเรื่องของคนที่เบื่อการเวียนว่ายตายเกิดและเห็นอานิสงส์ของนิสัยนิสัยนี้ถ้าติดตัวข้ามชาติไปแล้ว ก็จะทำให้ เป็นคนที่สอนตัวเองได้เพราะ คนดี ทำดีได้ง่ายทำชั่วได้ยาก คนชั่วทำชั่วได้ง่ายทำดีได้ยาก ที่ว่าคนดีหมายถึงคนที่มีนิสัยดีๆนะครับ มันคุ้นกับความดีแล้วเนี่ย จะทำดีได้ง่ายแต่ทำชั่วได้ยากเพราะไม่คุ้นกับความชั่วนะครับ ส่วนที่เรียกว่าคนชั่วเพราะนิสัยชั่วๆก็จะทำชั่วได้ง่ายเพราะคุ้นเคยกับความชั่ว แล้วก็ทำดีได้ยากเพราะไม่คุ้นเคยกับความดีอันนี้ก็เป็นเรื่องของอานิสงส์ของนิสัยที่ติดตัวข้ามชาติไปได้ เมื่อคนดีคือนิสัยดีๆติดตัวข้ามชาติไปแล้วจะไปเกิดที่ใดก็ตามก็จะสามารถสอนตัวเองได้เพราะคุ้นเคยกับความดีข้ามชาติ ส่วนวิธีฝึกนิสัยดีๆเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปดูใน5ห้องของชีวิตว่า5ห้องของชีวิตนั้นมีวิธีฝึกนิสัยดีๆอย่างไรก็ นี่เป็นส่วนที่2ที่สามารถติดตัวข้ามชาติไปได้ ส่วนที่3ที่ติดตัวข้ามชาติไปได้ก็คือ การมีสายบุญกับผู้มีบารมีมากๆคงจำเรื่องพระองคุลิมานได้นะครับ พระองคุลิมานในวันที่เกิดนั้นมีแสงสว่างเกิดขึ้นในคลังพระแสงคลังอาวุธพระราชาก็ เรียกโหราจารย์มาถามเพราะห่วงภัยที่จะเกิดขึ้นกับราชสมบัติโหรก็ทำนายว่าวันนี้มีเด็กที่เกิดในฤกษ์โจรเกิดขึ้นในเมือง พระราชาส่งให้ค้นหาตัวนะครับในที่สุดก็เป็นลูกของปุโรหิตข้างตัวเองครับ พระราชาก็ถามโหราจารย์ว่าเด็กนี้จะเป็นภัยต่อราชสมบัติหรือไม่นะครับ โหราจารย์ก็ตอบว่า จะเป็นโจรมีชื่อเท่านั้นเองนะครับ พระราชาก็ให้ชีวิต นะครับต่อมาก็ได้ชื่อว่าอหิงสกะแปลว่า ไม่เบียดเบียนเป็นชื่อที่ตั้งเป็นเคล็ดเอาไว้นะครับ เมื่อเด็กโตขึ้นก็ส่งเข้าไปเรียนหนังสือเรียนศิลปะต่างๆอหิงสกะเรียนได้เร็วเรียนได้เก่งและนิสัยดีนะครับเข้าไปอุปถากดูแล อาจารย์ อาจารย์อะไรเอามารับใช้ใกล้ชิดเพื่อนร่วมสำนักรุ่นพี่ก็อิจฉาครับ ก็ไปเป่าหูอาจารย์ใส่ร้ายองคุลิมานว่าถ้าโตขึ้นแล้ว ถ้าเรียนศิลปะแล้วจะกลับมาตีเสมออาจารย์จะเป็นภัยต่ออาจารย์นะครับ อาจารย์โดนเป่าหูมากๆก็คล้อยตามก็หาทางฆ่าอหิงสกะ แต่ว่า ไม่อยากให้ตายในสำนักเพราะจะเสียชื่อก็เลยใช้มือพระราชาเนี่ยช่วยฆ่าให้ โดยหลอกอหิงสกะว่ามีวิชาที่เรียนแล้วจะเป็นผู้สำเร็จ ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ต้องไปฆ่าคนให้ได้1,000 คน อหิงสกะอยากเรียนครับ เรียนแล้วต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ก็ออกฆ่าคนครับแล้วก็ตัดนิ้วเอาไว้นับจำนวนคนที่ฆ่าไปแล้วเลยได้ชื่อหมายว่าโจรองคุลิมานนะครับชาวเมืองเดือดร้อนหนัก เรื่องราวถึงพระราชานะครับพระราชาก็เตรียมจัดกองกำลังออกมาจะจัดการ แม่ขององคุลิมานทราบข่าวก็จะรีบมาบอกให้ลูกหนีนะครับด้วยความเป็นห่วง ซึ่งเช้าวันหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญสมณธรรมองคุลิมานได้เข้ามาในข่ายยานของพระองค์ พระองค์ก็เห็นว่าถ้าองคุลิมานฆ่าแม่ในวันนี้จะปิดประตูสวรรค์และปิดประตูมรรคผลนิพพานไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้สำหรับคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่นะครับ ทำอันตริยกรรมเนี่ย ท่านก็เสด็จไปโปรดองคุลิมาน ทรมานองคุลิมานจนกระทั่งองคุลิมานออกบวชครับ และในที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง ประเด็นก็คือคนในเมืองมากมายไม่เข้าไปในข่ายยานของพระองค์ แต่องคุลิมานฆ่าคนมาตั้งเยอะทำบาปมาตั้งเยอะอยู่ไกลเข้าไกล แต่ก็เข้ามาในข่ายยานของพระองค์ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า ในอดีตครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์ ยังสั่งสมบารมีอยู่ องคุลิมานนี้คือทีมงาน หนึ่งในทีมงาน ที่ช่วยสนับสนุนเกื้อกูล ให้งานการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์เนี่ยสามารถสำเร็จลุล่วงได้โดยง่าย นะครับ เมื่อมีสายบุญกันมาพระองค์ มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สายบุญนี้ก็ดึงองคุลิมานมาเกิดด้วยมาเกิดพร้อมกันนะครับ แต่ด้วยคนพาลนะครับด้วยพญามาร ก็นำสิ่งที่ เป็นบาปอกุศล มาสอดแทรก แต่ในที่สุดสายบุญเก่าที่เคยสร้างบุญบารมีด้วยกันมา ก็ดึงองคุลิมานกลับมาสู่เส้นทางของการสร้างบารมี และก็ได้บรรลุมรรคผลในนิพพานในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการมีสายบุญกับครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้สั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ มาเกิดเมื่อไหร่ก็มาเกิดพร้อมกับครูบาอาจารย์ โอกาสที่ไปผิดพลาดอะไรก็ยากถึงแม้ผิดพลาดแล้ว สายบุญก็สามารถดึงกลับมาสู่หนทางที่ถูกต้องได้ให้บุญอุ้มไปก่อนได้ เหมือนหินก้อนโตโยนลงน้ำก็จมครับ แต่หินก้อนโตนั้นสามารถวางบนเรือบรรทุก เรือเดินสมุทรก็สามารถนำไปสู่ฝั่ง สู่เป้าหมายปลายทางได้นะครับ โดยสรุปก็คือ สิ่งที่ตัวไปได้มีอยู่3อย่าง 1 บุญ คือผลของการละชั่วทำดีทำใจให้ใส หรือบุญกิริยาวัตถุทั้ง10ประการนะครับ2คือนิสัยดีๆ คำว่านิสัยต้องฝึกซ้ำๆซ้ำๆนะครับซ้ำๆจึงกลายเป็นนิสัยดีๆติดตัวไปได้และประการที่3การมีสายบุญกับครูบาอาจารย์ ซึ่ง เราสามารถสั่งสมบารมีกับครูบาอาจารย์ที่มีบารมีมากๆได้นะครับ แต่ว่าแต่ละวันนั้น จะทำให้เรารู้ว่า เราผิดพลาดอะไรไปบ้างมีบุญอะไรบ้างก่อนนอนก็ต้องทบทวนทุกวันนะครับว่ามีบุญอะไรที่ทำไปบ้าง อะไรที่ผิดพลาดที่เป็นบาปกุศลบ้างนะครับ ทำให้เราเห็น และล่างแล้วก็ต้องแก้ไขด้วยการพัฒนานิสัยดีๆไปเลยครับ เอานิสัยดีเนี่ยไปแก้ไข ความผิดพลาดความบกพร่องอันนั้นให้หมดสิ้นไปนะครับแล้วก็สร้างบารมีกับครูบาอาจารย์ที่มีบุญบารมีมากกับมหาปูชนียาจารย์ เวลาที่ท่านไปเกิดที่ไหนจะได้ตามเราไปสร้างบารมีต่อเนื่อง จะได้เวียนว่ายตายเกิดเฉพาะในสุคติมนุษยโลกและเทวโลกไปทุกชาติกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ